Like I got, like I got X-ray vision. Baby, you ain't cool. You just wish you was a difference. You think you're so hip and fly, and I wonder why.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนัท ณัชยามณฑลจุลเกตนะคะ มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันค่ะ ได้รับทุนเอ่อรัฐบาลระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะเอ่อไปเรียนที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปลายจนถึงปริญญาโทค่ะ เรียนคอร์ส Memolody แล้วก็เอ่อ Pre สอบเตรียม แล้วก็สอบเข้าเตรียมค่ะโดยก็มีเอ่อความรู้ภาษาอังกฤษหลายอย่างนะคะที่ได้จากในคอร์สเรียนนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง Memolody ค่ะ เป็นเพลงที่ทำให้เราสามารถจำคำศัพท์ได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการเอ่อวิเคราะห์ประโยคต่างๆทำให้เราสามารถทำ part reading ได้ดีขึ้นค่ะ เอ่อทางด้านวิชาการนะคะเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนเอ่อล่วงหน้าหลายเดือนนะคะไม่ใช่ว่ามาเตรียมวันสุดท้ายค่ะสำหรับส่วนวันสุดท้ายที่ก่อนจะสอบนะคะเราก็ควรที่จะเตรียมร่างกายให้พร้อมพักผ่อนให้เพียงพอค่ะเพื่อที่จะมีสมองปลอดโปร่งแล้วก็มีสมาธิในการทำข้อสอบค่ะก็เอ่อข้อแรกๆนะคะจะเป็นเรื่อง conversation ค่ะแล้วก็จะมีพวกเอ่อ reading passage ยาวๆค่ะแล้วก็มี vocab ที่เป็นเอ่อคล้ายๆ cloze test ด้วยค่ะตอนสอบสัมภาษณ์เขาจะสอบเป็นภาษาไทยอะค่ะ มีสอบเป็นภาษาอังกฤษก็คือให้แนะนำตัวแล้วก็ถามว่าเหตุผลที่เราอยากจะเรียนทุนญี่ปุ่นนี้นะคะว่าอยากไปเพราะอะไร แล้วก็มีถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร แล้วก็ถามทั่วๆไปอะค่ะ ก็อยากบอกพี่แนนว่าเอ่อพี่แนนทำให้หนูชอบวิชาภาษาอังกฤษมากเลยนะคะทำให้มีความรู้ภาษาอังกฤษที่จะสามารถใช้สอบในการเอ่อทำข้อสอบต่างๆนะคะได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ